เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงเดือนสิงหา 2556 ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า แม่และทางสำนักงานต้องไปจัดบูธและเข้าประชุมในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติณไปสปางนา เราและน้องสาวก็ติดสอยห้อยตามแม่ไป พอแม่อยากให้เป็นเพื่อนกับ 12 ชั่วโมงที่เดินทางด้วยรถตู้จากขอนแก่นถึงกรุงเทพ เป็นช่วงเวลาที่ลำบากมาก ขาเข้ากรุงเทพติดแงก จราจรเป็นอัมพาตเพราะคนเดินทางกลับจากต่างจังหวัดพอดีค่ะ โรงแรมที่อ่านรีวิวแล้วรีวิวเล่าแบบดีๆหลายดาวที่จองไว้ก็มี แต่ก็ป่วยการเมื่อมาถึงบางนาในประมาณ4เกือบ5ทุ่ม ฝนตกหนัก ถนนน้ำท่วมมองไม่เห็นทางอีก จะไปโรงแรมที่จองไว้ก็ไม่ได้ เพราะฝนตกหนักมากค่ะ ก็เลยพากันตัดสินใจว่าจะหาโรงแรมแถวไบเทคโนเลยละกัน ตื่นเช้ามาจะได้ไปง่าย รถไม่ติดเท่าไหร่ ลืมบอกไปค่ะ มีสมาชิกไปกัน 6 คนมีเรา น้องสาว แม่ ลุงที่ทำงานแม่นาที่ทำงานแม่และคนขับค่ะ เมื่อขับรถวนหาโรงแรม โรงแรมแล้วโรงแรมเล่า สุดท้ายเราก็เจอโรงแรมเจ้าปัญหา ซึ่งเป็นสาเหตุของเรื่องเมื่อคนขับรถเลี้ยวเข้าโรงแรมนั้น เราพบถึงความวังเวงมาก รถจอดที่หน้าทางเข้าไปเคาน์เตอร์หน้าโรงแรม แม่และน้าไปเจรจากับพนักงานเพื่อถามว่าห้องพักว่างไหม คำตอบคือว่าง ดังนั้นเลยจัดแจงยกกระเป๋าลงมา และให้คนขับรถเอารถไปจอดให้เรียบร้อยค่ะ เราเปิด2ห้อง โดยห้องเป็นเตียง king size 1เตียง และเตียงเดี่ยว1เตียง โดยแยกเป็นลุงที่ทำงานแม่ คนขับรถและห้องเรามีแม่น้องสาวและน้า คือตั้งแต่ทางเดินเข้าไปที่ห้องพัก โคตรสกปรก ดูแบบร้างมากค่ะ ประสบการณ์หนังผีที่เคยดูมาเริ่มพรั่งพรูเข้ามาในหัวใจ แต่ต้องบอกก่อนเราเป็นคนไม่กลัวผีนะ เลยไม่ได้อะไรมากมาย แค่มีที่นอนให้นอนก็พอ พรุ่งนี้ก็เช้า พนักงานโรงแรมพาไปที่ห้องพักค่ะ นึกภาพตามนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ห้องพักจะติดกรอบ แต่มีที่ว่างตรงกลาง แล้วไม่มีหลังคา ฝนตกพรำๆเลยล่ะทีนี้ เศษฝนกระเด็นติดประตูห้อง พร้อมทั้งมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไส้เดือนไต่เต็มพื้น และกำลังจะไต่ลอดเข้าประตูห้องเข้า แต่เดชะบุญ พนักงานคนนั้นเอาเท้าเหยียบไส้เดือนแล้วเตะทิ้งไป ช็อกสิครับงานนี้ พวกเราเลยรีบเข้าไปในห้องและปิดประตูล็อก เพราะบรรยากาศนอกจากจะวังเวงแล้ว พนักงานยังซาดิสเหยียบไส้เดือนอีกกัดมาที่ตอนเปิดประตูเข้าห้อง เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป บอกเลยห้องอับมาก ด้วยความที่ถึงดึก ต่างคนต่างง่วงนอน แต่ก็อยากอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายให้สะอาด จะได้นอนสบายๆ เรากับน้องถูกเนรเทศให้นอนเตียงเดียว เราก็ตัวเท่าควาย น้องก็ตัวโตกว่าวัวนิดหนึ่งนอนกันทีเป็นปลาป๋อง ส่วนแม่กับน้านอนเตียงใหญ่ค่ะ ด้วยความที่แปลกที่เราเลยสำรวจห้องนิดนึง ดูเตียงสะบัดผ้าห่ม เปิดตู้เสื้อผ้า และที่สุดท้ายที่เข้าไปดูคือห้องน้ำ โอ้โหท่านผู้ชม ห้องน้ำเดินเข้าไปแล้วแทบซึ้งค่ะ ไม้ที่กั้นห้องขาด ปลวกกัด สายไฟอะไรไม่รู้ระยงระยายบนเพดาน มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้านซ้ายมือ แน่นอนค่ะไม่กล้าใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเพราะกลัวไฟรั่ว เมื่อเห็นสภาพห้องน้ำเลยตัดสินใจไม่อาบน้ำนอน ล้างหน้าแปรงฟันเฉยๆ ขอตัดเลยนะคะ และแล้วทุกคนก็นอน เสียงเหมือนคนบิดประตูดังขึ้น ไอเราก็สลึมสลือแบบเสียงใครวะ มาบิดประตู คนจะหลับจะนอนนะเฟย ตอนแรกนึกว่าแม่ หรือไม่ก็นาไปเข้าห้องน้ำ พอเห็นยอหน้ามองก็เห็นสองคนนอนอยู่เตียงข้างๆ เราเป็นคนชอบนอนคว่ำค่ะ เลยเห็นยอหน้าหันมองไปอีกทางของประตูทางห้องน้ำหือ ชัดเจนเลย เป็นผู้หญิงผมสั้นใส่ชุดเสื้อยืด กางเกงขาสั้น สีอะไรไม่รู้ค่ะ มันมืด แต่ด้วยสายตาชินกับความมืดเลยพอเห็นว่าแต่งตัวยังไง กำลังบิดลูกบิดประตูห้องน้ำแกกแกกอยู่อย่างนั้น และแล้วเธอก็บิดสำเร็จและเดินเข้าไปในห้องน้ำพร้อมปิดประตูดัง แกรกอื้อหือดันมาเปิดได้ตอนตูตื่นนะ อยากเซอร์ไพรส์แต่รู้ละสิ ด้วยความที่เราสลืมสลืม เลยไม่ได้ตกใจหรือสนใจอะไร คือตอนนั้นง่วงมากค่ะ จริงๆนะคะ เราเลยตัดสินใจพลิกตัวมาอีกทาง ซึ่งจะเป็นการนอนหงายแบบเต็มรูปแบบ และทำให้เราตกใจอีกรอบ เมื่อมีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดกระโปรงนั่งก้มหน้าอยู่เก้าอี้ตรงข้ามกับเตียงเรา โอ้โห แม่เจ้าแท็กทีมเป็นคู่หูดูโอกันมาเลยทีเดียว ถามว่าตอนนั้นกลัวไหมบอกเลยว่า ง่วง เชื่อไหมคะ เราเจอแบบนั้นไม่รู้ว่าด้วยความบ้าบิ่นอะไร เราไม่สนใจเอนตัวลงนอนต่อยานเช้าเลย เมื่อเช้าเราก็ตื่นก่อนเพื่อนไปล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดแล้วมาปลุกน้องสาว แม่แล้วนะ เมื่อทั้งหมดเริ่มมีสติจากการตื่นนอนหมดแล้วนาก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่นาจะเจอเมื่อคืนให้ทุกคนในห้องฟังกัน นาเล่ามา เมื่อคืนตอนดึกๆอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนปวดหัวเหมือนใครไม่รู้มากดกดหัว เลยลืมตาขึ้น พบว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกดหัวตัวเองอยู่ นาช็อกมาก นารีบคว้าผ้าบนหัวนอนที่นาเอามาด้วยมาใส่แล้วหลับตาสวดมนต์ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไป น่ากลัวมากจนเผลอหลับไปเอง ไอเรานั่งฟังก็เลยขำ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เราเจอเมื่อคืนให้น้าฟัง ทุกคนขนลุกมาก แม่ก็บอกเหมือนกันว่า รู้สึกเหมือนมีใครมาเดินรอบห้องทั้งคืน เราเลยบอกทุกคนว่า อย่าไปกลัวเลย เขาคงมาขอส่วนบุญ เขาไม่ได้มาทำอะไรซะหน่อย พูดจบเราเลยนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขา และเมื่อทุกคนทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมอันแสนน่ากลัวนี้ ให้เร็วที่สุดทันทีไขปริศนา เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เจอเรื่องผีผีที่โรงแรมค่ะ ก่อนเข้าโรงแรมและก่อนนอนเราไหว้เจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออนุญาตพักและช่วยปกปักรักษาค่ะ แต่เราก็มีการแก้เคล็ดนะคะ โดยการวางรองเท้ากลับหัวกันที่ไม่ค่อยกลัว เพราะเป็นคนมีเซนส์ค่ะ และเป็นคนธรรมธรรมโม เจอแบบนี้ตั้งสติแผ่เมตตาอย่างเดียวเลย เป็นคนไม่ห้อยพระค่ะ เพราะเขาบอกว่า เป็นคนดี ถึงไม่ห้อยพระก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครอง เรามั่นใจว่าเราเป็นคนดี เขาถึงมาขอส่วนบุญกับเรา ส่วนน้าที่โดนจัดไปนั้นแม่มาเล่าให้ฟังทีหลังเขาว่า เขาชอบโกงเงินสำนักงาน ก่อนเราออกจากห้องนั้นเราบอกเขาว่าไปแล้วนะ แผ่ส่วนกุศลให้แล้วนะคะ ขอให้ไปเกิดและเลิกวนเวียนได้แล้วนะ หนูขออนุญาตปลดปล่อยวิญญาณคุณทั้งสองค่ะ อย่าได้จองเวรและพยาบาทใคร และขอบคุณที่ดูแลกันจนเช้า ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะไร พร้อมแผ่เมตตาให้อีกหนึ่ง จบค่ะจบแล้วค่ะเรื่องผี ฝันดีค่ะ